พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ที่อินโดนีเซีย ซึ่งมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า จะมีการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงหรือไม่ สืบเนื่องจากว่าสื่อมวลชนที่นั่นได้มีการทำรายงานข่าวว่า วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะมาถึง Honda จะมีการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ โดยมีการคาดหมายว่าจะเป็นการปรับไซส์ย่อส่วนของรุ่น ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ มาใส่เข้าไปใน ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ รวมถึงการปรับเปลี่ยนโช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ที่หลายคนอยากได้ เพื่อต่อสู้กับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ที่นั่น และนี่ก็คือภาพ render หรือว่าภาพ ซี จี จาก motoblast ดอท โอ อาร์ จี สื่อมวลชนของอินโดนีเซียได้มีการทำภาพขึ้นมา และก็คาดหมายว่าจะมีแนวทางประมาณนี้ ย้ำนะครับว่านี่คือภาพ render ไม่ใช่ภาพจริงแต่ประการใด เป็นการทำภาพขึ้นมาเพื่อคาดคะเนถึงความเป็นไปได้ ที่ Honda อินโดนีเซียนั้นจะมีการปรับดีไซน์ออกมาแล้วใกล้เคียงกับ ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ดับเบิลยู อาร์ มาถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า กระแสข่าวของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่นั้น มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยครับ เนื่องจากว่า ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ของเมืองไทยเราเพิ่งจะมีการปรับสีสันใหม่ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เอง พูดง่ายๆก็คือว่า เพิ่งจะเปิดตัวไปวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับสีสันใหม่ของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอินโดนีเซียจะฉีกหน้าเมืองไทยด้วยการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่ ผมมองแล้วเป็นไปได้ยากครับ คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบกันนะครับว่า ประธานกรรมการบริหารของ Honda ในเมืองไทย ณ เวลานี้เพิ่งย้ายมาจากทางอินโดนีเซีย มาอยู่ที่เมืองไทยของเราไม่ถึง สอง ปี สามารถโทรศัพท์พูดคุยสอบถามข้อมูลกับทางอินโดนีเซียได้อย่างสบายๆ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอินโดนีเซียจะมีแผนปรับโฉมใหม่ของ ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ ที่นั่น เมืองไทยเราต้องรู้ และต้องมีการเตรียมแผนที่จะปรับเปลี่ยนดีไซน์ หรือปรับโฉมใหม่ตามไปด้วยในเวลาที่ใกล้เคียงกัน โลกยุคใหม่นะครับไม่สามารถหลีกหนีข้อมูลข่าวสารได้อีกแล้ว ปิดบังกันไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมมีความเชื่อครับว่า Honda อินโดนีเซียจะยังคงไว้หน้า Honda เมืองไทยของเราอยู่นะครับ คงไม่มีการเปิดตัว ซี บี อาร์ หนึ่งห้าศูนย์ อาร์ โฉมใหม่แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ Honda อินโดนีเซียจะเปิดตัวรุ่นอะไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ